สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ยังอยู่ในช่วงของปีใหม่ ผมเข้ามาในบ้านสวน แล้วก็ ที่ข้างบ้านเนี่ยมันมีต้นมะปรางต้นหนึ่ง มะปรางต้นนี้จะว่ามะปรางเปรี้ยวก็คงไม่ใช่ แต่ถ้าดูลักษณะแล้วมันก็คือ ถ้าดูในตามสารานุกรมแล้วก็คือ มะปรางเปรี้ยว แต่ลูกของมันจริงๆมะปรางต้นนี้ หวานมาก มะปรางต้นนี้มันมีตั้งแต่ผมเด็กๆแล้ว ผมเกิดมาก็ก็จะเห็นมะปรางต้นนี้แล้ว นั่นหมายถึงว่ามะปรางต้นนี้มีอายุร่วมประมาณ อย่างน้อยที่สุดก็แปดสิบปี ผมเกิดมาก็เห็นแล้ว นี่คือมะปราง ต้นของพุ่มของเขาจะเป็นพุ่มหนาทึบ มะปรางนี่เป็นไม้ไม่ผลัดใบ เป็นไม้ที่เขาบอกว่า ทนแล้งมาก เพราะรากเขาฝังลึกลงไปในดิน รากแก้วเนี่ยกดลึกลงไปไปในดิน มะปรางนี่จะอยู่วงเดียวกับมะม่วง เพราะฉะนั้นลักษณะของใบ ของเขาเนี่ยก็จะคล้ายกับ มะม่วง มะม่วง กับมะปรางเนื่องจากอยู่ในวงเดียวกัน คราวนี้เราก็มาต้องมาแยกแยะระหว่าง มะปราง มะปรางเปรี้ยว มะปรางหวาน มะยงชิด ซึ่งมันก็อยู่ในวง เดียวกันนะ แต่ว่าลักษณะลูกผลมันแตกแตกต่างกัน ต้นนี้ผม อนุมานว่าน่าจะเป็นมะปรางเปรี้ยว ถึงแม้จะพอลูกสุกของเขาแล้วจะหวานก็ตาม ลูกของมะปรางต้นนี้ก็คือ มันจะออกดอกเป็นช่อ สีเหลือง แล้วก็ลูกของมันก็ก็จะเป็นช่อ ประมาณสักสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบ ลูก ลูกกลมๆ สักประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร ลูกตอน อายุน้อยๆ ก็จะสีเขียวอ่อนๆ แล้วก็ค่อยเขียวแก่ขึ้น พอสุกก็จะกลายเป็นสีเหลือง น่ากินเชียว เม็ดในของเขาจะมีคล้ายๆกับเป็น ใยหุ้มเมล็ดซึ่งมีสีม่วง ซึ่งเราส่วนมากเราขยายพันธุ์โดยการใช้เพาะเมล็ด เพราะฉะนั้นก็ ไอ้มะปรางต้นนี้ก็จะเป็น หลายๆคนก็มาเอาไป มาขุดลูกมันไปเอาไปปลูก เพราะเป็นมะปรางที่มะปราง พันธุ์จำแนกว่าเป็นมะปรางเปรี้ยว แต่พอสุกแล้วก็จะหวานมาก ลูกของเขานี่สักประมาณ สองถึงสามเซนอย่างที่ผมบอก พุ่มของเขาจะทึบอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งปี นี่สมัยเด็กๆผมก็ขึ้นไปบนต้นเนี่ยเที่ยวไปสอยเพราะเวลาเราเราจะเก็บมากินเนี่ยก็ จะจะต้องจะต้องใช้ ตะกร้อแล้วก็สอยหรือไม่ก็เด็กๆก็ปีนขึ้นไป เราก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ เด็ด เป็นพวงใส่ตะกร้าลงมา มะปรางเนี่ยเป็นจะมีสีเหลืองแล้วก็มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี มีแคลเซียมฟอสฟอรัสสูงมาก เพราะฉะนั้นมันจะป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเลือดออกตามไรควันไรฟัน แล้วก็พวกมีสารเบต้าแคโรทีนซึ่ง สามารถต้านอนุมูลอิสระ ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มสาร ต้านอนุมูลอิสระนั่นหมายถึงว่าต้านพวกมะเร็งและพวกเบาหวาน นี่คือ งานสายวิจัยที่ออกมา เรามาดูใบของมะปรางกัน เดี๋ยวผมจะไปใกล้ๆต้นมัน ต้นของเขาก็จะเป็น ลักษณะ เป็นร่องแบบนี้เนื่องจากต้นนี้อายุนานมากแล้ว นี่คือใบของเขา ใบของมะปราง นี่ด้านหน้าของเขาใบของเขาจะลู่ลง อย่างที่บอกมันไม่ผลัดใบ ใบสีเขียวนวลเป็นมัน แล้วก็ด้านล่างก็จะสีอ่อนหน่อยแต่ลายที่ชัดเจน ใบ ออกตรงข้ามกัน ใบเขาจะหนา ความกว้างประมาณห้า หรือหกเซนและยาวประมาณสักสิบห้าเซนประมาณนั้น นี่คือใบของ ของต้นไอ้มะปราง มะปรางต้นนี้ ในบ้านที่จริงแล้วมันจะมีต้นเล็กๆมากกว่านี้อีก อีกหลายต้น เพราะว่าสมัยเด็กๆคุณพ่อก็ ชอบปลูกต้นไม้แล้วก็จะเอาไปปลูกไว้ตามริมแดนในสวนต่างๆ จะเห็นว่ากิ่งก้านของต้นมะปรางเนี่ยต้นนี้ จะค่อนข้างที่จะ ที่จะสาขามาก แตกออกไป นี่คือลักษณะพุ่มของเขา แล้วก็ สมัยผมเด็กๆเนี่ยเนื่องจากมีกิ่งก้านออกมาเราก็จะทำเปล หน้าแล้ง เราก็มานั่งทำเปลไม้กระดานแล้วก็ไกวเล่นกัน สนุกสนาน เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากเพราะว่าในตลาดที่ขายกันก็ส่วนมากจะเป็น จะเป็นในพวกมะปรางหวานซึ่งมะปรางหวานส่วนมากจะ ผลก็ค่อนข้างที่จะรีรีแต่อันนี้จะกลมผลกลมเป็นพวง แล้วก็มะยงชิดก็อย่างพวกเรารู้กันอยู่เพราะว่ามันมันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็เป็นที่นิยมของ ของผู้บริโภคไปแล้วเพราะฉะนั้นเราผมจะไม่พูดถึงตรงนั้น แต่เนื่องจากไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่ที่ค่อนข้างหายากแล้วปัจจุบัน นอกจากกินสุกแล้ว ผมไม่แน่ใจในระยะเวลาที่ใช้เวลาน่าจะประมาณสักเดือนสองเดือนจากลูกมันก็จะสุก แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือทำเอาไปดองเอาไปเอาทำไอ้น้ำปลาหวานก็อร่อย มันจะถ้า ลูกอ่อนๆที่เม็ดยังไม่แข็งเม็ดเนื่องจากข้างนอกมันเป็นเยื่อเป็นใย มันจะถ้าถ้าเกิดว่าอ่อนๆเนี่ยเราสามารถที่จะผ่าออกมาสองซีกได้กินน้ำปลาหวาน มันรสเปรี้ยวแล้วก็ผสมหวานก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง มะปรางมันมีอีกอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกมะปริงมะปริงก็คล้ายๆกับมะปรางแต่ใบเขาจะเล็กกว่าความเปรี้ยวของเขาจะมากกว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จัก มะปรางนี่เป็นใบใหญ่ อ่าแล้วก็ลูกพอสุกเนี่ยก็จะหวานกว่าแต่มะปริงเนี่ยคือจะมีหวานเหมือนกันถึงจะสุกอ่าเรา ไว้สุกงอมแล้วก็จะหวานแต่มีอมเปรี้ยว อ่ามากกว่าไอ้มะอ่ามะปรางมะปริงมะปริงนี่จะ หวานน้อยกว่ามะปรางแต่ลูกเขาก็ จะเล็กกว่าหรือว่าใกล้เคียงกัน แต่ต้นลำต้นนี่ก็จะแตกต่างกัน ต้นของมะมะปริงนี่เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปให้ดู เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ปลูกไว้หลายหลายกอเหมือนกัน นี่คือต้นมะปราง ผมอนุมานว่าน่าจะเป็นมะปรางเปรี้ยวแหละเพราะว่าลูกมันลักษณะรูปพรรณสันฐานมันอัตลักษณ์ของเขา ต้นของเขาก็โตมากแล้ว เพราะมันอายุมาก ผมเกิดมาก็เห็นแล้วต้นนี้ นี่คือ ต้นมะปราง มะปรางเปรี้ยวแต่ว่าลูกจริงๆแล้วพอสุกแล้วถ้าออกเป็นสีเหลืองเป็นพวง เอ่อ จะ ขายกันประมาณกิโลละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทผมเคยเคยไปไปเจอในตลาด แต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างหายากแล้ว ส่วนมากก็จะมีพวกมะยงชิด มะปรางหวานซึ่งราคาก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นคนก็จะไปปลูกไอ้พวก ไอ้พืชที่มีให้ราคาสูงตอบแทนผลตอบแทนทางเศรษฐกิจดี แต่ต้นนี้ไม่ค่อยไม่มีโรค วิธีขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอก เอา เอาเม็ดมันไปเอาไปเพาะชำแล้วก็ลงแปลง ผม ตั้งใจว่าจะปีนี้ว่าจะเอาไป ไปลงในสวนป่าสัก สี่ห้าต้น เพื่อ อนุรักษ์พันธุ์ไว้ ครับก็แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักมะปราง หรือมะปรางเปรี้ยว แต่ลูกจริงๆเขาก็หวาน ก็ ไอ ถ้าชอบ วิดีโอคลิปในแนวทางนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามช่อง Facebook สวนป่า สิรินันดาและช่อง YouTube เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ